กราบสวัสดีกับช่องท่องไปตามใจฉันอีกแล้วครับวันนี้ไป หมอกลงๆนี้ไปกู้ลอบดีกว่า เช้าๆน่าจะมีตัว หวังว่านะครับเมื่อวานได้เป็นหนึ่งช่อนแล้ว วันนี้ไปลุ้นกันดีกว่าว่าจะมีปลาอะไรเข้ารอบไหม <coughs> ดูอากาศสิครับโอ้โหมันไม่ใช่หมอกนะเนี่ยมันคือฝุ่นนะเนี่ยมันโคตรแย่ มีแต่โรงงาน อ่ะ เอาใบไหนก่อนดีครับ ใบในหรือใบนอก เมื่อวานเอาใบนอกก่อนไปแล้ววันนี้เอาใบในก่อนแล้วกัน เป็นปลาขึ้นดีนะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เขารอสักตัวเถอะ มาเลยมาเลย เอาลุ้นใบในก่อนละทีนี้ สักตัวสักตัวให้ได้ลุ้นหน่อย โอ้โหเงียบกริบเลย ไม่มีสักตัว ไม่เป็นไรใส่ไปก่อน วันนี้ไม่มี วันหน้าต้องมี ปลาวิ่งดี โอ้ลูกอ๊อดเต็มเลย ในกล้องเห็นไหม เอา มา ลุ้นปลาใหญ่ ยกเลยไม่ลื้อแล้ว เฮ้ย เงียบกิ๊บ เอา มันต้องมีวันได้ไม่ได้มั่งแหละ ไม่หมาเลย โอ้ย ดู มันกบหรือมัน คางคกหรือยังไงเนี่ยเต็มหมดเลยเนี่ยเยอะแยะเลย วันนี้ไม่หมานครับ2รอบก็เงียบกริบเลย ไม่เป็นไรครับเพราะเมื่อวานเราได้มาตัวหนึ่ง ยังกินไม่หมดเลย ไอ้รอบตั้งไม่กู้กันวันนี้ดูท่าทางเงียบๆนะฮะ ก็ยังไงฝากไลค์แชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวลากันไปก่อนเท่านี้แล้วกันครับผมวันนี้ สวัสดีครับขอบคุณครับ